ตราสัญลักษณ์ยืนยัน กลิ่นอายชีวิตยืนยัน
เย้ ฮะ เหลือฟังนายรวยแล้วล่ะ แหวนวงที่หนึ่ง รวบรวมทรัพย์สมบัติของชาวเผ่าเยี่ยนจี้ระดับอมตะลงไปแหวนวงที่สองคืออุปกรณ์และสมบัติของผู้แข็งแกร่งระดับอมตะ กับของที่ราชาชางจินและคนอื่นทิ้งไว้มูลค่าประมาณ 560,000 ล้านหุ้นหยวน
อะไรนะ ย่านของสื่อไหวขาเพิ่งขายไป 6,100 ล้านหุ้นหยวน แล้วฉันก็ยังได้ทรัพย์สินเกือบ100 เท่ามา
เฮ้ย ในแหวนวงที่สามนี้ คือสมบัติประจำเผ่าของเผ่าเยี่ยนจี้เกราะแขนตรึงพื้นที่ เกราะแขนตรึงพื้นที่ส่งผลต่อเขตพื้นที่ได้1 ล้านกิโลเมตรภายในขอบเขตนี้ความผันผวนของมิติจะถูกล็อก ไม่มีใครใช้กฎเกณฑ์มิติได้ แต่ เกราะแขนตรึงพื้นที่กินพลังงานสูงมาก1 นาทีกินพลังงาน 13.2 ล้านคะแนนสะสม เท่ากับทรัพย์สินทั้งหมดของระดับอมตะมาควิส
ถ้ามาถึงช่วงคับขันฉันใช้มันไม่ได้เด็ดขาดเลยไม่งั้นไม่ได้ทุนคืนแน่
สถานการณ์ฉุกเฉินเจอกันที่เมืองพันธมิตรหงส์
เอาดื่ม
ดื่ม
ดื่มดื่ม
ชน Cheers
มาท่าน ดื่มกันหน่อยได้เลย
ดื่มกันเข้าไป ดื่มแล้วดื่มอีก
เดี๋ยวเสร็จแล้วพวกเราไปล่าสมบัติกันต่อนะ
ข้าเห็นด้วยเลย
สมบัติของเรา
รู้จัก
ยัง ช่วงนี้มีหลายคนมาถามฉันว่านายได้สมบัติแล้วใช่ไหมฉันปฏิเสธไป แต่ก็ขวางไม่ให้พวกเขาสืบต่อไม่ได้
แสดงว่าข่าวนั้นเป็นจริงนะ
ใช่ อย่างที่คิดจริงๆ
พวกเขาได้ข่าวมาจากไหนกันนะ
ข้าก็ว่าอย่างนั้น
ราชาจิวจก
สมบัติหายไปแล้วดูท่าที่จือจงพูดจะไม่ได้โกหกมันอยู่ในมือเจ้าเด็กมนุษย์นั่นจริงๆมนุษย์คนนั้นตอนนี้อยู่ที่ไหน นายสวมหน้ากากไม่ใช่เพราะแอบเงียบได้ง่ายหรอกนะ
จากข้อมูลที่สิงจากเครือข่ายภายใน มนุษย์ที่ชื่อว่าหยาง ซ่อนอยู่ในฐานทัพค่ายทหาร
นี่เป็นไอ้คนกลัวตายจริงๆ ดินแดนเยี่ยนจี้รายงานสรุปความเคลื่อนไหวทางยุทธศาสตร์ของสี่เผ่า
ราชาเทียนเจิ้น ขอบคุณที่ให้ข้อมูลความเคลื่อนไหวของเผ่าในแดนเยี่ยนจี้ ผมจะระวังให้มาก
ต่างเผ่าวางแผนทำร้ายมนุษย์ก็ควรร่วมกันสู้อยู่แล้ว ถ้ารู้สึกว่าที่นั่นอันตรายก็มาร่วมกับเราได้ทุกเมื่อ รุกถอยร่วมกัน
โชคดีที่ราชาจือจงผู้มาที่ฉันคนเดียวไม่ได้เปิดเผยข้อมูลของราชาซิงห้วน
ยังมีเวลาห่วงคนอื่นอีก อยู่ที่ค่ายทหารหลบการตามล่าได้ก็จริง แต่ทำให้ผู้แข็งแกร่งต่างๆคิดว่านายกำลังร้อนตัวแถมแน่ใจว่านายครองสมบัติอยู่
ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อหลบเลี่ยง ทรัพย์สิน 560,000 ล้านหุ้นหยวนที่ได้มา ถ้าไม่รีบเปลี่ยนให้เป็นศักยภาพ และจะรักษาสมบัติพวกนี้ไว้ได้ยังไง หลังจากซื้อเสร็จแล้วค่อยไปก็ยังไม่สาย
รู้แล้วเหรอว่าจะใช้ยังไงฮะ
ใช้ให้หมดเกลี้ยงเลย
อะไรนะ
มนุษย์ ฉันรู้นิสัยเจ้าเล่ห์ของนาย นายพักพิงชั่วคราวไม่ใช่เพราะขี้ขลาด แต่กำลังรอจังหวะโอกาส ฉันเองก็ย่อมไม่อยู่นิ่งเฉย การดวลของเรา ต้องมาถึงแน่นอน
ภายในแหวนโลกา
ทรัพยากรฝึกฝนจำนวนมากเอามายกระดับความแข็งแกร่งของสัตว์ยักษ์ คริสตัลแหล่งกำเนิดเทพอัคคีไว้ใช้กรณีฉุกเฉินคริสตัลแหล่งกำเนิดเทพวารีเอาไว้จ่ายพลังงานให้เกราะแขนตรึงพื้นที่แต่ความแพงลิบลิ่วที่สุดตกเป็นของพิษเฟยหมัวนี้จ่ายไป 300,000 ล้านหุ้นหยวน
นี่
ทำไมนายจ่ายหนักขนาดเนี้ย
พิษเฟยหมัวกัดกร่อนร่างเทพอมตะได้เป็นยาพิษที่น่ากลัวที่ปรุงได้โดยเฟยหมัวนักปรุงยาผู้แข็งแกร่งที่รุ่นพี่ตู่เย่าเลื่อมใสอยู่ฉันเชื่อสายตาของรุ่นพี่
จอมบ้าคลั่งเมื่อกี้ลืมบอกวิธีใช้ อพิษเฟยหมัว10 กรัมบนอาวุธ เมื่อโจมตีโดนก็สังหารผู้แข็งแกร่งอมตะราชาขีดสุดได้
ขอบคุณพี่ตู่เย่า
แล้วก็คือว่า
ของเหลวบำรุงเลี้ยงอามั่วที่นายให้ดีมาก เขาอยากขอบคุณนายเนี่ย
เสี่ยวเฉินเฉิน
ใช่หรือเปล่า
หัวหน้านาย
อืม
<laughs>
ได้รับการอัปเกรดแล้วนายอยู่ที่ดินแดนเยี่ยนจี้ไม่ต้องกลัวราชาคนอื่น แต่ว่าตอนนี้เราเป็นฝ่ายหาที่อยู่ของราชาจื่อจง ในฝ่ายมนุษย์ยังไม่มีเบาะแสที่เกี่ยวข้อง
แค่สืบที่อยู่เอง จะไปยากอะไร อมตะประกาศรางวัลนำจับไปเลย
รับทราบ
ประกาศรางวัลนำจับผู้ให้รางวัลนำจับหยาง มูลค่ารางวัลนำจับ50 ล้านหน่วยหุ้นหยวน
50 ล้านเหรอ
เงินรางวัลนำจับโอนเข้าบัญชีสาธารณะระบบกองทัพล่วงหน้า เพียงแจ้งพิกัดของราชาจือจง
แล้ว
ยืนยันความถูกต้อง แล้วจ่ายให้ในทันที
50 ล้านหน่วยหุ้นหยวนแถมประกาศในระบบกองทัพอีก
ปกติฉันอยู่เงียบๆไม่มีใครรู้ว่าฉันมีสมบัติ แต่ว่าตอนนี้ผู้แข็งแกร่งพวกนั้นได้ข่าวต้องมาแย่งชิงแน่นอน ในเมื่อไม่อาจวางใจได้ฉันก็ต้องแสดงศักยภาพ ข่มขวัญผู้แข็งแกร่งเผ่าต่างๆ
ฐานทัพประจำการค่ายทหารต่างเผ่าที่นั่งในร้านอาหาร ราชาฉงเจี้ยน
ราชาจือจงนายก็ใจเย็นอยู่ได้ พวกผู้อมตะในดินแดนเยี่ยนจีตามหานายกันในควัก
ราชาอสูรโลหิต
เฉพาะรางวัลนำจับก็มากกว่าที่สือหวยคาให้ตอนจับปีกเงิน2 เท่าแต่ไม่รู้ว่าจะเชิญคนมาช่วยได้เท่าไหร่
ฉันก็มีราชาฉงเจี้ยนกับราชาอสูรโลหิตนี่นะมีผู้แข็งแกร่งอมตะราชาขีดสุด2 คน มองไปยังดินแดนเยี่ยนจี้ ใครจะกล้าสู้
แน่อยู่แล้วมีเพียงหอคอยดวงดาวที่อันตรายที่สุดในสนามรบที่7นี้ซึ่งรวบรวมผู้แข็งแกร่งอมตะหลายเผ่าเอาไว้ ส่วนอมตะราชาทั่วไปในเยี่ยนจี้พวกนั้น ไม่เห็นมีอะไรต้องกลัว
นายคิดจะลงมือเมื่อไหร่
ไม่รีบ ฉันจะทำเป็นอ่อนแอ ทำให้เขาประมาทค่อยปรากฏตัว คลื่นผันผวน teleport มนุษย์นั่นเข้ามาในเกมแล้ว
ยาง ระวังตัวด้วย
ราชาจีจงอยู่ในโพรงถ้ำห่างไป 3,210 กิโลเมตรเขาไม่ได้บล็อกสัญญาณแสดงว่าตั้งใจรออยู่
ฉันรู้ว่าเขาวางเกมไว้และเขาก็รู้ว่าฉันเตรียมตัวมา เขามั่นใจมาก ฉันก็เช่นกันแต่รอถึงวินาทีที่เขาตายก็จะรู้ว่าเสียใจทีหลังคืออะไร อิริน่า
ทำไมยังไม่ลงมือ แย่แล้ว พลังโจมตีรุนแรงมาก ดีที่ฉันตอบสนองเร็วพอ เดิมทีกะจะสู้กับเขาตัวต่อตัวแต่ตอนนี้ รีบให้สองคนนั้นมาดีกว่า ให้พวกนั้นรับอันตรายส่วนฉันรอหาโอกาสลงมือสังหาร ราชาอสูรโลหิตราชาฉงเจี้ยน ฉันจะไปเบนความสนใจ พวกนายโอบล้อมด้านข้างตามแผนสาม อย่าให้มีเวลาหายใจลงมือสังหารทันที
นายจงใจปล่อยข่าวเพื่อล่อฉันไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงกลายเป็นเต่าหัวหดซะล่ะ
นายนั่นแหละหลบซ่อนเพิ่งจะโผล่ออกมาซื้ออาวุธที่แข็งแกร่งแล้วสินะเป็นของเผ่าจักรกลหรือว่าเผ่าเทพเยี่ยนล่ะได้ใจไปก่อนเถอะเดี๋ยวราชาอสูรโลหิตกับราชาฉงเจี้ยนก็มาถึงต่อให้มีไม้ตายสองคนนั้นก็รับไปก่อนฉันก็อยากเห็นว่าสมบัติหอคอยบูชาที่นายได้มาคืออะไร
ราชาจือจงนายมีลูกไม้อะไรก็ใช้ออกมาให้หมดเถอะไม่งั้นฉันถ้าไม่ตายไปมันไม่คุ้มนะ มาแล้ว อะไรนะ เฮ้ย ราชาขีดสุด ฉันหาข้อมูลของผู้แข็งแกร่งรอบๆทั้งหมดแล้วในนั้นมีราชาอสูรโลหิตกับราชาฉงเจี้ยนแต่ถ้าประทะกัน ความแข็งแกร่งของพวกเขา มันก็ยังอดเย็นสันหลังไม่ได้
หยางนายตายนะ
จะรุมงั้นเหรอ งั้นฉันจะเปิดทางให้พวกนายลงมือเกาะแขนตรึงพื้นที่
ฮะ ปิดล็อกมิติ
ราชาจือจงไหนนายบอกว่ามนุษย์คนนี้ฝีมืออ่อนหัดไม่รู้การ teleport กฎเกณฑ์มิติไม่ใช่เหรอ
เขาทำไม่ได้จริงๆ ใช่แล้ว นั่นเส้นลายลับหอคอยบูชาตอนเราถูกขวางไม่สามารถ teleport ได้เขาต้องใช้สมบัติลับหอคอยบูชาแน่สมบัติชิ้นนั้นไม่อาจประเมินค่าได้แน่
ฆ่าเขาซะแค่สมบัติชิ้นนี้ก็รวยแล้ว
ต่อให้ไม่ teleport นายก็หนีไม่พ้นหรอก
หากที่หนีไม่พ้น เฮ้ย
อะไรกัน
คริสตัลแหล่งกำเนิดเทพอัคคีรุนแรง
ถูกต้อง หนึ่งลูกเท่ากับการระเบิดตัวเองของราชาสุดปลายยอด
พลังแรงกว่าที่ฉันระเบิดในหอคอย3 เท่าแค่ลูกนั้นก็ระเบิดราชาชังจินตายได้แล้ว แล้วสองลูกนี้ล่ะจะรอดได้ยังไง หนี หนีเรา
ไม่ทันแล้ว
บอย นี่ก็คือจุดประสงค์ที่เขาปิดล็อกมิติ
อ๋อนี่มันบ้าไปแล้วเขาไม่กลัวตายหรือไง
หรือว่าเขามั่นใจว่าจะรอดทั้งที่ระเบิดรุนแรงขนาดนี้ รอดมาได้แล้วฉันไม่ตายนายนั่นแหละตาย
อ๋องั้นเหรอ งั้นจะจัดให้อีกดอก นี่ไม่ใช่ดาบธรรมดานะ วันนั้นอาบพิษไฟหมัวเอาไว้
มีแค่เพียงแยกร่างออก ถึงจะยับยั้งพิษแพร่กระจายได้
เพียงแค่ 0.01 มิลลิวินาทีพิษเพียง 0.72 กรัมก็จะแทรกซึมไปทั่วร่างกายนายตายได้ในพริบตา
ถ้าฉันจะตาย นายก็อย่าหวังว่าจะรอด
มนุษย์หยางปรากฏตัวแล้วพิกัดตำแหน่ง กรอกแขนตรึงพื้นที่